หลังจากที่เพิ่งประกาศวันเปิดตัว Ranger Raptor Generation ใหม่ ว่าเป็นวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ที่จะถึง Ford ก็ได้ประกาศวันเปิดตัวรถกระบะดัดแปลง ที่ใช้พื้นฐานของ Ranger อย่าง All New Everest ตามมาติดๆ ผ่านทางวิดีโอทีเซอร์ล่าสุดในวันนี้ ซึ่งก็คือวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2022 หรือเพียง 1 สัปดาห์ หลังจากการเปิดตัว Ranger Raptor โฉมใหม่ การเปิดตัว PPV โฉมใหม่จากค่าย Ford อาจจะไม่ได้สร้างความตื่นเต้นมากเท่ากับการเปิดตัว Ranger ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะรถรุ่นนี้ใช้พื้นฐานส่วนใหญ่มาจาก Ranger นั่นเอง ทำให้หลาย ๆ อย่างก็จะเป็นเหมือนที่มีมาให้ในเวอร์ชันรถกระบะ ซึ่งรวมถึงขุมพลังต่าง ๆ ได้แก่ขุมพลัง Turbo Power Stroke V6 ความจุ 3.0 ลิตร ที่คาดว่าให้กำลังสูงสุด ราว 255 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ Eco Blue 4 สูบ Twin Turbo ความจุ 2.2 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลังสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร โดยระบบส่งกำลังจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ Torque Converter 10 สปีด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ในรุ่นเครื่องยนต์ 4 สูบ ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ V6 จะเป็นระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive ที่คาดว่าจะมีใช้ใน Ranger โฉมใหม่เช่นกัน ในด้านรูปโฉม จากที่เราได้เห็นกันผ่านวิดีโอทีเซอร์และภาพ spy shot ต่างๆ ก่อนหน้านี้ แน่นอนว่า Everest โฉมใหม่ จะถอดแบบด้านหน้าเกือบจะทั้งหมดมาจาก Ranger เหมือน Generation ก่อน จะแตกต่างกันก็ในส่วนของกันชนหน้า แต่ดีไซน์ด้านหลังจะแตกต่างออกไปอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในส่วนของไฟท้ายทำให้อย่างน้อย Everest ใหม่ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองในระดับหนึ่ง ส่วนห้องโดยสารภายในคาดว่าจะไม่แตกต่างไปจาก Ranger มากนัก ซึ่งแน่นอนว่า PPV โฉมใหม่รุ่นนี้จะมาพร้อมฟีเจอร์และออปชั่นต่างๆ ที่ทันสมัยกว่ารถยนต์ในระดับเดียวกัน อย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วในส่วนของ Ranger เมื่อวันก่อน การเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกของ All New Ford Everest ถือว่าเป็นการเปิดตัวรถยนต์รุ่นสุดท้ายใน line-up ของรถกระบะขนาดกลาง ซึ่งได้แก่ Ranger Ranger Raptor และ Everest หลังจากนั้นก็จะเหลือการเปิดตัวและทำตลาดในแต่ละประเทศต่อไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ